สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Solo Thailand Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริงดำเนินรายการโดยพี่เสิร์ฟนะคะวันนี้แขกรับเชิญในรายการก็ยังเป็นคนเดิมนะคะคุณ KANPHONG LORPIPAT ป๋าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะป๋าผ่านมาสองสัปดาห์ในส่วนของรอบก่อนห้าก่อนรองชนะเลิศค่ะ
สองสัปดาห์ ได้มาแล้ว อ่า ได้มาแล้วสองคน
แต้มแล้วสองคน
อืม
ค่ะ วันนี้เราจะมาลุ้นกันต่อว่าใครจะใช่ค่ะ
คู่ที่สาม
ใครจะเข้าไปลุ้นเงินรางวัลกับเรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ก็คู่นี้ก็น่าดูเชียร์น่าตื่นเต้นมากเลย
อ่า ผมมีคุณกรปากน้ำ
อืม ใช่ใช่มีกรปากน้ำนะคะแสงทองเนื้อทองค่ะ
อ่า ครับ แสงทองเนื้อทอง
พบกับหลังเท้าเราเนี่ยแหละอืมใช่ไม่ใช่จอห์นนูโว
จอนหลังเท้า อ่า
หรือว่าจอห์นอิสลามก็คือจอห์นหลังเท้านะคะ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะวันนี้มี
ก็ถือว่าจอมเก่านะ
ใช่ค่ะเก๋าค่ะเก๋าพอสมควรเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้เราลองดูก่อนว่า
อืม ใช่ แรงเป็นไงล่ะ
อ่าแรงมากกว่าวันนี้อย่างที่บอก
โค้งสุดท้ายเป็นไงใช่ไหมอืม
ของสุดคืออย่างนี้แบบมันคือคือสโลแกนรายการก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริงใช่ค่ะ
แกร่งจริง
วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าการแข่งขันถ้าเกิดต่อเนื่องยาวนานนะคะวันนี้ถ้าเกิดน้อง
นะ อ่าดูซิเป็นยังไง
ไม่ฟิตนะคะไม่ไม่ fit and firm เนี่ยมีสิทธิ์ได้ค่ะวันนี้มีสิทธิ์อาจจะแบบนะมันมันจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยเหนื่อยมากถามว่าพี่เสิร์ฟมันเล่นแล้วมันเหนื่อยขนาดนั้นเหรอโอ้ยบางคนลงไปนอนแผ่แล้วก็บอกว่านั่นแหละมันเป็นเทคนิค
สองคนนี่ เอ่ออายุห่างกันสักเท่าไหร่
อืม ก็พอสมควรนะคะกรนี่สามสิบกว่าๆละส่วน
สามสิบกว่า
เออโทษทีค่ะคุณจรน่ะจรหลังเท้าเนี่ยสามสิบกว่าละอ่าส่วนกรกรปากน้ำเนี่ยแสงทองเสิร์ฟคิดว่าน่าจะไม่ไม่น่าถึงสามสิบอะค่ะ
อาจรสามสิบกว่า อืม โอ้
ก็ก็ยังแต่
ก็เป็นรอบนะ
ใช่ใช่แต่ว่าแกแกเวลาแกแกเล่นแข่งขันที่เราดูเทปคู่ก่อนๆมาที่ก่อนที่เขาเดินเข้าเข้ารอบเดินทางเข้าเข้ารอบเราเนี่ยกรเขาจะแบบค่อนข้างที่จะจะเครียดนิดนึง
อืม ครับ อืม
เขาจะแบบคิดคิดเยอะน้องเขาจะคิดเยอะพอสมควร
ตอนนั้นอาจจะยังใหม่ไม่ชิน
ใช่ค่ะวันนี้ก็ก็
นะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้พอสมควร
อ่าฮะ ค่ะคิดว่าอย่างนั้น
นะก็อาจจะเป็นที่หนักใจของคุณ
คุณคุณจอหลังเท้านี่ไงพี่เสิร์ฟอะไรจะแซวคุณว่าคุณ
จร อ่า หลังเท้า อาจจะใช้หน้าเท้า
นี่ชอบแซวคุณหนุ่มสารคามไง
นะ อืม
ว่ายกขาไหวไหมนี่ทำเล่นไปนะตาหนุ่มเราหนุ่มสวเราอ่ะเขาเดินทางเข้าสู่รอบโปรเงินแสนแล้วก็เดี๋ยวจะต้องดูในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเป็นหนุ่มสารคามเหมือนกันนะว่าจะพบกับใครนะ
อ่าดูว่าเป็นยังไง
อ่าใช่ไหม
นะแต่คู่นี้วันนี้เรามาดูกันก่อน
ดูกันก่อนว่าวันนี้ระหว่างจรหลังเท้านะคะรัตติกรเพียรุนค่ะพบกับแสงทองเนื้อทองกรปากน้ำนะคะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมการแข่งขันได้เลยค่ะ
นะ กับ กร ปากน้ำดูนะ อายุอืม ไปชมกันครับ เชิญครับ
การพบกันระหว่างจอห์นหลังเท้ารัติกรเพียวรุน พบกับกรปากน้ำแสงทองเนื้อทอง
ต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขัน The Solo Thailand นะครับ แหมเข้มข้นเหลือเกินครับทุกสัปดาห์เราเจอกันนะครับวันจันทร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ T Sport Channel การกีฬาแห่งประเทศไทยครับให้การสนับสนุนท่านผอ.สุพจน์ตุ้มประชา แล้วก็ครูสปอร์ตเหมือนเดิมครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับแล้วก็เว็บไซต์ The Solo สองพันสิบสาม มาดูคู่นี้ครับก่อนปากน้ำแสงทองเนื้อทองครับ เสื้อสีเขียวนะครับนี่ก็คือตอนหลังเท้าครับรัตติกรเพียรรุตโอ้โหออกสตาร์ทเสิร์ฟแล้วฉีก ขวาสุดครับแต่ว่าติดตะข่ายเข้มข้นจริงๆครับแฟนๆติดกันงอมแงมแล้วครับ The Solo Thailand ข้ามาคนเดียวอ้าวแล้วครับคนละแต้มเสิร์ฟแบ่งกันคนละแต้มก่อนครับทักทายครับลูกเต้าเหล่าใครชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนไม่สนใจครับต้องแกร่งจริงอย่างเดียวครับในสังโอ้ยลูกนี้ แม่หมูจะหกอยู่แล้วครับ ก่อนปากน้ำมาซ้ายสุดเรียบร้อยครับแม่ชูกำปั้นเลยครับ วิ่งเข้าใส่กล้องเลยครับอย่างนี้ นี่ครับพระเอกต้องอย่างนี้ครับรู้มุมรู้เทคนิคครับ กลับมาเป็นจอนครับไม่ใช่จอนอิสลามหรือจอนนูโวครับ แต่นี่เป็นจอนหลังเท้าเตะหนักเหลือเกินครับโอ้ยเกี่ยวได้ยังไม่ตาย ดาบสองของกรปากน้ำงัดขึ้นมาแล้วก็ฟาดยังอยู่ครับแม่น่าเสียดายครับ แม่ระยะประชิดครับงัดขึ้นมาสวยแล้วครับจอน รัติกรเพียรลุ้นนะครับจอนหลังเท้าหันหลังนี่แหละครับจะเป็นฝ่ายรับ ก่อนปากน้ำมางัดด้วยหลังเท้าพามา ไงโอ้ยน่าเสียดายครับโอ้ยลูกนี้ โอ้เตะหนักจริงๆครับจอหลังเท้า แม่มันเหนื่อยตรงนี้นะครับเตะแล้วต้องไปเสิร์ฟนี่ครับโอ้ได้ทันได้คืนทันทีครับอ่าพลาดไปนี่สวนหมัดคืนทันทีครับ ข้ามาคนเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครครับเปิดมา ไปหลังตะข่ายพามาครับ โอ้โหโดนหน้าแข้งครับลูกนี้ แม่ค่อนข้างจะไกลนะครับอ่าครับต้องเปลี่ยนแดนแล้วครับแต้มค่อนข้างจะเดินเร็วครับคู่นี้แลกกันเลยครับต้นๆ นี่คือโฉมหน้าของจอหลังเท้าครับรัตติกร ก็เติบโตมาจากนักเรียนไทยเลยครับสร้างชื่อขึ้นมาเรื่อยๆครับ และวันนี้ต้องเก่งคนเดียวครับ นี่หน้าตาของกรปากน้ำครับแสงทองเนื้อทองแม่ทองหน้าทองหลังเลยครับดูว่าจะขึ้นราคาหรือเปล่าจอหลังเท้าจะเสิร์ฟครับรัตติกร เตะหนักเหลือเกินครับโอ้ยยังไม่ดีครับลูกเสิร์ฟแม่ กรปากน้ำแสงทองแสงทองพ่องอำไพหรือเปล่างัดขึ้นมาหลังเท้าผ่ามาตาตะไคร้แล้วสอดตัวโอ้โหแกเตะแม่ เอาจอบเอาเสียมมางัดนี่ก็เอาไม่อยู่ครับเตะหนักจริงๆครับ ใส่เต็มๆเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ข้ามมาครับ แล้วก็ข้ามกลับไปฝั่งจรทันทีสวนเปรี้ยงมาโอ้ย รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีกฎกติกาโอ้ยหลังเท้าเกี่ยวไม่อยู่ครับแม่ นี่ครับเรียกความมั่นใจครับตัวเองครับกรปากน้ำแม่กรกับจรนี่ใกล้ๆกันครับ แต่ถ้าหลังเท้าไปอยู่ที่ปากนี่ไม่ไหวครับโอ้โหงัดขึ้นมา เรียบร้อยครับเป็นแต้มของจรครับ พลิกตะข่ายนี่ยังมีโอกาสครับ เบียดอีกคู่หนึ่งเลยครับคู่นี้ หลังโอ้ยเกี่ยวไม่อยู่ครับแม่ เล่นหลังเท้าถนัดซะด้วยครับจอนเอาไม่อยู่ครับ เสิร์ฟมาดีครับแม่เปิดซ้ายยกด้วยขวา เหยียบหยอดลงไปยังไม่ตายครับสบายสบายโอ้ยดูสิครับ ลูกไม่ใช่ว่าจะง่ายครับ ก่อนอีกทีหนึ่ง ต้องนิ่งครับจอนต้องนิ่งครับลูกนี้ต้องนิ่งโอ้โหดูแกเตะครับ ใจคอนี่ไม่ให้คู่ต่อสู้นี่เกี่ยวเลยครับถ้าเป็นสมบัตินี่ฝังไว้สิบชาติครับเตะลูกนี้ลงไป โอ้โหเตะหนักจริงๆครับรัตติกร สมองคิดไปด้วยครับกำลังอย่างเดียวไม่ได้ครับบางทีบางครั้ง ป้ายไปออกแล้วครับออกข้างครับอ่าครับสถานการณ์ของจรเริ่มจะดีขึ้นครับเริ่มจะดีขึ้น จะหนีหรือจะให้แต้มคู่ต่อสู้โอ้โหอ้าวครับใจดีครับ แจกแต้มให้คู่ต่อสู้ครับ มาเบียดกันอีกแล้วครับเก้าเท่ากันครับใครจะขึ้นนำก่อนครับจอน มาก่อน ก่อนว่าไงยังอยู่ครับอ้าวยังไม่ตายครับ ดาบหนึ่งสองสามหน้าตะข่ายอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหหักมุมข้อเท้าเยอะไปหน่อยครับ อ่ะมาลุ้นกันต่อครับเกมจะจบอย่างไรแฟนๆเดาเหตุการณ์ถูกหรือเปล่าครับนี่ครับกรรมการขานว่าอีกหนึ่งแต้มเกมครับจะสิบเท่าหรือจะเกมเลยครับ ก่อนปากน้ำพาไปโอ้เสิร์ฟดีครับอ้าวแล้วครับสิบเท่าครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับแสงทองเนื้อทอง ความกดดันนั้นยังอยู่ทั้งคู่ครับแต่คนเสิร์ฟอาจจะเหนื่อยหน่อยครับเสิร์ฟแล้วจะได้เปรียบหรือเปล่าจอหลังเท้า ข้ามมาครับจับได้หนึ่งสองแล้วเป็นโอกาสของกรครับอ้าวแล้วครับอยู่ไม่อยู่หวดคืนโอ้ยตัดสินใจถูกครับแต่ว่าทิศทางไม่ได้ครับนี่เลยครับมนต์เสน่ห์ของ The Solo Thailand ครับแม่เอาครับไปดูภาพช้าเลยครับเมื่อสักครู่เกิดขึ้นอย่างไรครับ
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
กลับมาลุ้นกันต่อครับนี่คือความสนุกของ The Solo Thailand นะครับเรากำลังอยู่กับที่ Sport Channel นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านผอ.สุพจน์ตุ้มประชาครับครูสปอร์ตนะครับชุดสวยๆในการแข่งขันข่าวสารก็ติดต่อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะโซโล่ สองพันสิบสาม ดอท คอม นะครับ อ่ะมาลุ้นกันต่อครับผ่านแล้วผ่านไปครับจอนต้องกลับมาให้อยู่ในเกมให้ได้ครับจังหวะขึ้นทำนี่หนักมากครับรายนี้ เอาครับก่อนปากน้ำจะเสิร์ฟครับแสงทองเก็บเซตแรกไปโอ้ยออกหลังครับ จอนเสิร์ฟบ้างครับนำหนึ่งศูนย์ข้ามไปครับกร อยู่ไหมกลับมาหรือเปล่าศีรษะย้อยๆงัดขึ้นมาเข้าแล้วเหยียบครับยังอยู่ครับซันแบ็กข้ามมาเปิดด้วยหลังเท้าแลกกันหลายหลายทีโอ้ยสวยครับจอนแม่ขยับหลอกครับฉีกออกซ้ายครับ กลับไปเป็นกรปากน้ำเปิดดี พามาครับให้อยู่ใกล้ตะข่ายที่สุดอ้าวยังเหนียวครับโอ้โหเท้าแกติดกาวหรือเปล่าและแลกได้ครับเอาครับจอนก็เหนียวเหมือนกัน คนละทีสองสามจบอย่างไรโอ้ยเอาครับล็อกโอ้โหเลยครับกร แม่เซ็งตัวเองครับโอ้โหดูสิครับอุตส่าห์แงะขึ้นมาได้ครับแม่ อ่ะกลับมาลุ้นกันต่อครับ เบียดกันสนุกเหลือเกินครับใครดีใครอยู่ใครดีใครได้ครับเอาแล้วครับ มาเหนียวท้ายๆโอ้ยยังไงครับ ได้แต้มครับจอหลังเท้าฟาดแล้วปิ้นพลิกตะข่ายด้านบนไปครับ เป็นกรปากน้ำครับเอาครับไม่เป็นไรครับถือว่าออกนอกขอบไปครับเปิดดีว่าใหม่เสียแล้วเสียไป อือหือแลกคืนทันทีครับ โอ้โหกว่าจะได้แต้มแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่เหนื่อยจริงๆครับใช้พละกำลังเยอะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนำสี่แต้มนี้ยังไม่จบครับเบียดมาชนะได้ ตอนนี้ สี่หนึ่ง เบียดขึ้นมาเอาแล้วครับ เนื้อทองของพี่ครับอย่างนี้เอาละครับรัตติกรอีกครั้งหนึ่ง ตามหลังอยู่สองแต้มครับ สองสี่ เซิร์ฟ พามาข้างหน้าเอาครับไม่เหลือครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องของผู้ให้การสนับสนุนออกสตาร์ทกันที่ครูสปอร์ตครับเรื่องของชุดการแข่งขันที่เห็นอยู่ขณะนี้ครับสวยๆครับ แล้วก็ท่านผอ.สุพจน์ตุ้มประชาครับเอื้อเฟื้อสนามแข่งขันพระราชวังสนามจันทร์ ที่นครปฐมไปบนสนามครับเอาแล้วครับออกสตาร์ทแล้วครับ เอาแล้วครับชักก้นหนักแล้วครับก่อน น่าอยู่ที่จังหวะแรกครับพามาดีมาอยู่หน้าตะข่ายนี่ไม่มีปัญหาครับ เสิร์ฟครับก่อนเปิดด้วย เท้างัดขึ้นมาครับจอดโอ้โหแกเตะหนักจริงๆครับโอ้โห ต้องยอมรับว่าน้ำหนักเท้าของจอหลังเท้านี่ไม่ธรรมดาครับแม่เตะแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ หนักอย่างเดียวไม่พอครับต้องได้แต้มด้วยครับเปิดด้วยซ้ายพามาด้วยขวาแล้วก็เอาคืน เกี่ยวมา ดาบสองเป็นยังไงอือหือ ว้าวแล้วครับสุดเอื้อมครับลูกนี้สุดเอื้อมนะครับ สามต่อเจ็ดครับก่อนปากน้ำตามหลังสี่ หลังเท้าเกี่ยวขึ้นมาพามาแล้วตะไคร่แม่เต็มตีอ้าวเกี่ยวได้ครับแล้วโอ้ โหน่าเสียดายครับ พามาได้แล้วครับแต่ว่าจังหวะฟาดคืนกลับไป โอ้โหห้าแต้มเลยครับอ้าวแล้วครับยังไงครับอ้าวลงโอ้โหดูสิครับแม่ลงอีกครับโอ้ถึงนาทีนี้นี่เป็นพระเอกนะครับจอหลังเท้า ไม่ท้อสักอย่างครับก่อนโอ้ตามหลังหกแต้มครับสามเก้าเสิร์ฟไป โอ้ไปหลังครับไปหลังต้องแก้แล้วครับ อ้าวยังอยู่ครับเตะดีต่างหากแล้วเป็นโอกาสของก้อนกว่าน้ำเอาเรียบร้อยครับ ตามหลังห้าครับค่อยๆเก็บครับวัดหัวใจกันแล้วครับเอาครับสี่แต้มทำมาแล้วครับตอนนี้ขออีกสี่แต้มเพื่อจะเป็นเก้าเท่าครับ อ่ะแจกหนึ่งแต้มเอาแล้วครับนี่ครับต้องละเอียดนะครับ สี่แต้มทำมาแล้วครับตามมาเบียดชนะเซตแรกนะครับเอาครับสี่แต้มเพื่อเท่ามาหนึ่งครับอ้าวแล้วครับหยดตรงหน้าพอดีครับ เอาครับหลวงพ่อหลวงพี่วัดไหนอัญเชิญนิมนต์มาให้หมดครับ คนที่อยากต่อเซตสามก็คือคนนี้ครับเปิดดีด้วยศีรษะพามาหน้าตาข่ายป้ายไปครับหนึ่งดีสำหรับจอน โอ้โหขวางโอ้โหลงหน้าแข้งครับ ก็มาดูอีกครั้งนึงครับช่วงพักให้น้ำเซตแรกก็นำอย่างนี้แล้วครับคนขวามือนะครับทางด้านของจอหลังเท้า นี่ครับสกอร์นะครับแม่ต้องการแค่แต้มเดียวครับจอหลังเท้าจะได้หรือไม่ได้เซตที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหน้าสองหรือเปล่า สีเขียวนี่ต้องการสี่แต้มครับเพื่อไล่เสมอสีฟ้าจอหลังเท้าขอโอ้ยหนึ่งแล้วครับอ้าวแล้วครับ ต้องใช้ความอดทนครับมาแล้วหนึ่งครับเดี๋ยวดูครับจะหนังม้วนเก่าหรือเปล่าเปิดด้วยศีรษะพามา อยู่ไม่อยู่อ้าวสองแต้มครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับลำเลียงมาเรื่อยๆครับ แต้มเดียวมันหายากหรือเปล่าครับจอหลังเท้ารัตติกร แปดสิบ เอาละครับเก้าสิบครับ ยุ่งครับ ชักยุ่งครับ โอ้นับถอยหลังครับเพื่อจะตีเสมอสิบเท่าครับ อ่าเปิดด้วยซ้ายยกด้วยขวาพามาป้าย เอาครับแก้ข้ามมาครับศีรษะดี ทางล่างดีแล้วหวด เรียบร้อยครับโอ้โหสิบเท่าครับโอ้โห เอาละครับ ต้องไปแก้บนหลวงพ่อปากน้ำเลยครับสองแต้มนี่ตามสี่แต้มตลอดครับช่วงท้ายๆครับโอ้โหดูสิครับสิบเท่ากันครับได้เซตนี้ก็ผ่านเข้ารอบลึกเลยครับ เอาละครับโอ้โห เรียบร้อยครับดูสิครับก่อนปากน้ำแสงทองเนื้อทองครับเบียดชนะไปทั้งสองเซตครับตามทั้งสี่แต้มครับเอาละถึงโค้งสุดท้ายครับขอบคุณอีกครั้งนึงครับความมันกับทีสปอร์ต The Solo Thailand ผมลาไปก่อนครับนกตานีสวัสดีครับ
เป็นไงคะป๋าคะวันนี้อย่างที่เราพูดกันตอนตอนต้นรายการไว้แล้วว่าวันเนี้ย
นี่ถ้าผมเป็น
อ่ะฮะ
จอนเนี่ยผมจะบอกแหมเจอกันสักสามปีที่แล้วเนี่ย
แล้วยังไง
เออรับรองกินไม่ได้
อืมจริงจริงๆแล้วนะถ้าป๋าเห็นเห็นเซตนั้นใช่เซตสุดท้ายที่ว่าเป็นเป็น
อืม
match point ที่ว่าหกต่อสิบอะที่เรานั่งดูอะเฮเนาะใช่ไหม
ใช่ ดูได้
ครั้งที่หนึ่งหกหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไม่ใช่อายุนะ
แสดงว่ากรนี่มีเขาเรียกก๊อกสอง
อ๋อ อืม ใช่ใช่
อ่าแซงเข้าโค้งไปเลย
โอ้โหนี่เสิร์ฟว่านี่นะถ้าเกิดถ้าเออทีมหมายถึงว่าโค้ชเดี๋ยวดิโค้ชทีมชาติมาเห็นเนี่ยเล่นแบ็กก็โอนะพูดถึงเขาเสิร์ฟได้ดีเชียวลูกนั้นแบบเหมือนสั่งได้เลยป่าว่ามาไม่รู้ใส่ยี่ห้อรองเท้าไหนรู้ป่ะเนี่ยสั่งได้เลย
คือเนี่ย คือ อ่า ใช่ คือผมกำลังจะบอกว่า
อือฮึ
เอ่อคุณจรเนี่ยแกนำมาตลอดนะ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วด้วยความถ้าเป็นวิ่งเนี่ย
ค่ะ
คือมันจะเริ่มแบบ เกือบใกล้เส้นแล้วมันเริ่มจะหนืดแล้ว
อือฮึ
นะอันนี้นี่แบบว่าโอ้โหทิ้งโค้งมา ร้อยเมตรสุดท้ายเนี่ยแกจำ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 แล้วก็แซงเข้าจมูกเดียวเลย
อืม สุดยอดมากเลยเห็นไหมแปดสิบเก้าสิบแล้วมาสิบเท่าอีกโอ้ย
อ่า นะ นั่นแหละ ก๊อกสองเนี่ยสำคัญ
สุดยอดมากมากเลยนะคะวันนี้
ใช่ ใครใครใครเขานึกว่าเราหมดแต่มันไม่หมด
ไม่หมดนะ
อ่ามันไม่หมด
เพราะเพราะนั้นคืออย่างที่บอกไงคะว่าวันนี้สมาธิคือถ้าเราใจใจเราสั่งคือบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะวันนี้คิดว่าหกกับสิบนี่ยังไงหูลูกสุดท้ายถ้าจอนเสิร์ฟไปนี่มันได้
อืม ใช่ชัวชัว
ได้เข้าอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เหลือจะเชื่อนะมันเบียดกันอะฮะ
กะว่ายังไง ไอ้นั่นต้องติดได้ทั้งทักลูกนะ
ใช่ใช่ไม่ติดเลยเห็นไหมโอ้โห
อ่าไม่ติดเลย
เสิร์ฟแบบสั่งได้ดังใจเปล่าเลยไม่รู้พูดสโลแกนใครไม่ได้พูดนะจริงๆว่าเหมือน
ใช่ อืม
ลูกนั้นเป็นลูกที่สวยมากเลยที่เสิร์ฟชอบแบบฝังลงไปมากๆเลยค่ะน้องครับเป็นอะไรที่แบบอยากบอกว่าสุดยอดนี่แหละโซโล่ของพี่เสิร์ฟจริงๆเลยนะใช่ไหมคะป๋าคะวันนี้ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้อีกคนนึงนะคะที่เตรียมเข้าไปลุ้นเงินรางวัล
ครับ อ้าว
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือคุณกรปากน้ำหรือ
เป็นคนที่สาม
ค่าแสงทองเนื้อทองนะคะวันนี้ก็ไปรออีกอีกคนละเป็นคนที่สามละ
อ่าอีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวรออีกคน
ชาเดี๋ยวก็รออีกอาทิตย์หน้าก็จะจบ
ครับ อืม
รอบก่อนรองชนะเลิศนะคะก็สู่เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชนะเลิศก็จะมาดูซิว่าใครจะได้เป็นแชมป์โซโล่รองของสามของเรานะคะป๋าคะดีไหมคะเนาะแล้วเราก็ไปลุ้นกันในสัปดาห์หน้าป๋าคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะใกล้หมดเวลาแล้วเสิร์ฟอยากให้ป๋าฝากอะไรให้กับน้องๆที่ชมทางบ้านนิดนึงแล้วก็ผู้เล่นรายใหม่ๆที่ว่าจะเข้ามาแข่งในโซโล่เราในครั้งต่อไปนะคะป๋า
อืม ก็จากเกมที่เราเสนอไป
ค่ะ
น่าจะร่วมๆสองเดือน
ค่ะ
นะ ก็มี ผู้เล่นในหลายๆลักษณะให้ศึกษานะ ทั้ง ฝีมือแพรวๆ
ค่ะ
ทั้งฝีมือไม่เท่าไหร่แต่แรงดีนะแต่ก็ยังไงผมก็ยังยืนยันนะ
ค่ะ
แรงสำคัญสุด
ยืนยันว่า
แรงสำคัญสุดต้องฟิตให้ถึง
แรงสำคัญสุดอือฮึ
พอฟิตให้ถึงแล้วเนี่ยอะไรที่เราคิดอยากจะไปทางนี้มันก็ไปได้อยากจะรับลูกหยอดก็รับได้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าแรงไม่ถึงก็แค่คิด
ใช่ค่ะน้องคะสำคัญมากเลยฟิตดีที่สุดละ
นะ ฟิตดีที่สุดเลยอื
อ่าฟิตดีที่สุดแล้วนะใช่ค่ะต้องฟิตฟิตก็คือความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะยังไงวันนี้
ม ถูกถูก อืม
Strong Fight Kick ก็ต้องฟิตแล้วก็ and firm ดีไหมคะ
ครับ ครับ
ป๋าคะเวลาเราก็ใกล้หมดแล้วค่ะน้องๆคะเหมือนเดิมค่ะพี่เสิร์ฟฝากเหมือนเดิมนะคะน้องๆสามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกับพี่เสิร์ฟใน Facebook เสิร์ฟชงฟ้าได้หนึ่งไลค์สำหรับหน้าแฟนเพจนะคะแล้วก็สามารถเข้ามา Subscribe มาติดตามนะคะเป็น member ในเสิร์ฟชงฟ้า Channel ใน YouTube ของเรานะช่วงนี้เราก็ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่น้องๆหลายคนบอกว่าอยากดูก่อนเนี่ยไม่ได้ค่ะพี่เสิร์ฟต้องขออนุญาตว่าขอออกอากาศกันก่อนค่ะแล้วก็ค่อยๆ
ไล่กันไป ออกอากาศแล้วก็ทยอยขึ้นไป
ทยอยค่ะทยอยขึ้นขึ้นไปนะคะเว็บไซต์เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะโซโล่ สองศูนย์หนึ่งสาม
สามดอทคอม
ดอทคอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับผอ.สุพจน์ตุ้มประชานะคะที่เอื้อเฟื้อสนามแข่งขันโรงยิมอเนกประสงค์พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมขอบพระคุณดร.สินทบแก้ววิจิตรค่ะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมค่ะ
และเสื้อผ้าคูสปอร์ต
ค่ะสตูดิโอเสิร์ฟชงฟ้าเหมือนเดิมนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้บันทึกเทปรายการ The Solo Thailand รายการ The Solo Thailand ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเสิร์ฟลืมอีกนิดนึงนะเสิร์ฟต้องกราบขอบพระคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ T-Sport ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาปิดรายการพร้อมกันกับซองไฟคิกเกมจริงของคนแกร่งจริงสวัสดีค่ะ
ไฟคิก เกมจริงของคนแกร่งจริง